กรีด ต้นเปียกนะครับ น้ำหยดช้อนเลย นะ แล้วคนบอกกรีดทำไมกรีดไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็บ่า มันไม่ลงถ้วยหรอกเดี๋ยวดูวิธีนะครับดูวิธีทักษะ คนเราไม่เหมือนกันความคิดคนเราไม่เหมือนกัน ความปราณีตของคนเรามันก็ไม่เหมือนกัน องค์ความรู้ของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ เจ๊นี่กรีดยางมา2 ปีเองนะ ไปอยู่กับผม ผมบอกหมดอะผมบอกวิธีหมดอะ กรีดยาง2 ปี นะครับ แผลก็ไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่กรีดมา5-6 ปี ดีกว่าหลายคนนะครับ ก็ยังมีตะกึกตะกักบ้างแต่น้ำยางก็โฟลว์ดีนะครับการโฟลว์ของน้ำยางก็คือการไหลดี นะ ขูดขอบหน่อยนึงนะ ขูดขอบหน่อยนึงนะครับ ขูดขอบแล้วผ้าลูกนิดนึง ต้นเปียกนะครับพยายามดูขอบช้อนนะครับเนี่ยนะขอบช้อนตรงนี้นะครับ มันจะไหลออกขอบช้อนเวลาหน้ายางแข็ง แต่ที่น้ำยางไหลลงมาตรงนี้เนี่ย เราตอกช้อนใหม่นะครับเราตอกช้อนใหม่น้ำยางมันไหลลงตูด ประเภทเร่งยานะครับเร่งยาผมไม่แนะนำให้กรีดนะครับเพราะว่าน้ำยางมันจะใสนะครับการบ่าการที่มันจะไหลออกไปทั่วเนี่ยความมันจะไปได้มากกว่าเพราะว่าน้ำยางความเข้มข้นมันไม่มี แล้วก็ ยางเร่งยาเนี่ย เวลายางอยู่ในถ้วยยางเยอะๆ เขาจะใส่น้ำกรดเยอะ มันจะแก่น้ำกรด พอมันแก่น้ำกรดแล้วก็ เวลาน้ำยางไหลลงมาถึงปลายช้อนนะมันได้กลิ่นน้ำกรดแล้วมันจะแข็ง พอมันแข็งแล้วมันก็จะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆทำให้ยางปิ้น ไหลออกข้าง อันนี้ไม่ใช่น้ำยางมันบ่านะครับเป็นเราตอกช้อนอันนี้เราตอกช้อน คนเข้าใจผิดแล้วเชื้อคำว่าเชื้อรานะครับหลายคนไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเชื้อรามีกี่ชนิด เชื้อรามาจากไหนใช่ครับส่วนหนึ่งมาจากแผลที่เรากรีด แต่มันมีอีกหลายสาเหตุเลยมันมาจากหลายทางมากเลยเชื้อราเนี่ยเชื้อรามีหลายชนิดด้วย ขี้ปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมูลสัตว์ ปุ๋ยชีวภาพแม้ถึงกิ่งยางที่มันร่วงใบยางที่มันร่วงมาเนี่ยมันก็เชื้อราทั้งนั้นนะครับ มันจะเข้าตามรากเข้าสู่เปลือกเข้าสู่ลำต้นเข้าทางบาดแผลถ้าไม่กรีดเข้าลึกเข้าแผลเข้ากระดูกจนเกินไปโอกาสที่จะติดเชื้อรามันก็น้อย เรารู้ว่าเราหน้าฝนช่วงนี้เราฉีดไตรโคเดอร์มาเลย อัดเข้าไปเลยครับ เชื้อราเราอัดเข้าไปเลย มันไม่ตายยากันเชื้อราไม่ทำให้ยางตาย นะครับ นี่ น้ำยังหยดช้อนอยู่เลยนะครับ นี่แผลคนกรีด2 ปีนะครับ ผมมั่นใจว่ากรีดดีกว่าคนที่กรีดมาเป็น10 ปีก็มี นะครับเนี่ย แผลคนกรีด2 ปีนะครับ ออกดีครับยางออกดี มันจำเป็นนะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นผมไม่แนะนำให้กรีดนะครับ ตอนนี้มันไล่มันอยู่ไกลมา30 กิโลผมมาแล้วมันต้นมันเปียก นะผมถามแปลงข้างๆแปลงอื่นแล้วเขาบอกว่ามันไม่เปียก ผมก็เลยมาแล้วมันกรีดไม่ได้นะครับผมก็จำใจต้องกรีด ถ้ารอมันก็ ไม่ได้อะไรขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวฝนตอนบ่ายมันจะตกซ้ำแล้ว นะครับต้องคนต้องระวังข้างๆนะครับมันจะบ่า นะครับบ่าก็ พกผ้าไปผืนนึงนะผ้าสะอาดนะครับ แต่ก่อนที่จะเอาผ้ามาเนี่ยให้ชุบไตโคเดอร์มามาด้วยนะครับ จะเป็นชนิดไหนก็แล้วแต่ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นเชื้อราจะเป็นเชื้อสดเชื้อเพาะเชื้ออะไรก็แล้วแต่ ชุบก่อนนะครับชุบไตโคเดอร์มามาแล้วก็บิดให้หมาด ตากให้มันผึ่งให้มันแห้งก่อน นะครับ เพื่อเวลาเราเช็ดมีดด้วยอะไรด้วยนะครับมันจะไม่ได้ไปติดลามต้นสู่ต้นหรือโอกาสที่มันจะติดมันก็จะน้อยลง นะครับ ผ้าเช็ด ตามขอบเสียเวลาหน่อยครับแต่ได้แน่นอน นะ ได้เกือบจะ 100% นั่งรอเฉยๆก็ไม่ได้หรอกครับนั่งอยู่บ้านก็ไม่ได้หรอกครับค่าน้ำมันรถผมมา300ผมต้องเอาค่าน้ำมันคืน นี่นะครับแผลคนกรีด2 ปี นะฮะ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ การเรียนรู้ครับความเข้าใจของคนเราไม่เหมือนกันมันก็อยู่ที่การเทรนของครูด้วย บางคนสอนแบบผิดๆสอนด้วยความเชื่อไม่ได้สอนด้วยความรู้จริงๆ จำกันมาเป็นทอดๆแล้วก็มาบอกต่อๆกันมา แต่ผมใช้ทักษะความเป็นช่างนี่แหละครับความเป็นวิทยาศาสตร์นี่แหละครับช่วยสอนให้เข้าใจง่ายๆผลงานมันก็จะออกมาดีเป็นไวนะครับ เดี๋ยวมาดูแผลคนกรีดมา7 ปีครับ มีคนกรีด7 ปีอยู่ แผลข้างๆนี่แหละครับ เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน7 ปี นะครับ ทักษะคนเราไม่เหมือนกันจริงๆครับ อันนี้แผลคนกรีด2 ปีครับ แล้วถ้าอีก7 ปีข้างหน้าเขาจะกรีดขนาดไหนเขาจะไปได้สวยขนาดไหน อันนี้ผมไม่ได้ชมแฟนผมนะครับ ผมก็ด่าเขาเหมือนกันผมก็บ่นเขาเหมือนกันเวลาเขากรีดเขาทำอะไรผิด ไอ้ดำๆนี่ขี้ไอ้หอยทากนะครับ ดำๆนี่คือขี้หอยทาก จริงๆมันเรียบแหละ ครับสวัสดีครับกันแค่นี้นะครับ